สนับสนุนโดยบอนกาแฟตอบทุกความต้องการเรื่องกาแฟ
นอกเหนือจากข่าวก่อการร้ายแล้วนะครับผลกระทบหลังจากที่มีข่าวก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็นความกังวลเช่นเดียวกันครับ
ล่าสุดมีการพบโดรนปริศนานะคะอีกกว่า สิบ เครื่องบินอยู่เหนือน่านฟ้าในกรุงปารีสอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่เป็นข่าวมาตลอดนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วว่ามีการพบโดรนปริศนาบินอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงปารีสและทางการก็ยังไม่สามารถหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังโดรนดังกล่าวได้นะคะล่าสุดก็มีผู้พบโดรนกลุ่มใหม่บินอยู่เหนือน่านฟ้าในกรุงปารีสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางตำรวจแจ้งนะคะว่าพบเห็นโดรนเครื่องสุดท้ายเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นค่ะเหนือปอร์ตเดอะมองทรียลบริเวณชานเมืองปารีสโดยตำรวจพยายามขับรถตามโดรนดังกล่าวไปได้เอ่อตามโดรนดังกล่าวไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่สามารถติดตามได้ค่ะซึ่งทางตำรวจเอ่อทางตำรวจก็ยังกล่าวต่อนะคะว่าโดรนดังกล่าวถูกเก็บโดยชายสี่คนบริเวณปอร์ตเดอะวิงแซงค่ะถัดถัดลงไปทางตอนใต้ของกรุงปารีส แต่ว่ากลุ่มชายดังกล่าวเนี่ยนะคะขับรถสีดำหนีไปแล้วก็จนถึงขณะนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะคะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโดรนปริศนาดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ทางการฝรั่งเศสตรวจพบโดรนกว่า หกสิบ เครื่องค่ะนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วบินเหนือโรงงานนิวเคลียร์และก็กลางกรุงปารีสรวมไปถึงเมื่อเดือนที่แล้วนะคะกลุ่มโดรนก็บินกระจายไปทั่วน่านฟ้ากรุงปารีสค่ะรวมไปถึงพระราชวังเอลิเซ่ที่พำนักของประธานาธิบดีฟรองซัวโอลองและสถานทูตสหรัฐในปารีสค่ะจนทำให้ทางการฝรั่งเศสต้องมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ ทางการฝรั่งเศสกังวลถึงความปลอดภัยในปารีสมากเป็นพิเศษนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่สำนักพิมพ์ชาลีเอบโดรวมไปถึงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโคเชอร์ของชาวยิวด้วยค่ะทั้งนี้ทางการได้ห้ามโดรนที่ไม่มีใบอนุญาตบินอยู่เหนือน่านฟ้าในกรุงปารีสแล้วนะคะโดยกฎหมายฝรั่งเศสค่ะคุณผู้ชมคะมีการห้ามโดรนบินใกล้หลายสถานที่ค่ะเช่นโรงงานนิวเคลียร์ซึ่งมีเขตห้ามบินสูงถึง สองจุดห้า กิโลเมตรแล้วก็ระดับความสูง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะซึ่งการบินในเวลากลางคืนเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็มีโทษจำคุกสูงสุดถึง หนึ่ง ปี โทษปรับสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโรค่ะ
ครับมาดูผลของการตัดสินคดีในพื้นที่เฟอร์กูสันในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งผลออกมานั้นอาจจะไม่ค่อยเป็นที่พอใจสำหรับคนผิวสีมากนะครับ เมื่อวานนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับก็มีคำตัดสินไม่ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผิวขาวในคดีเฟอร์กูสันนะครับที่ยิงวัยรุ่นผิวสีปราศจากอาวุธเสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วกระทรวงยุติธรรมสหรัฐตัดสินใจไม่ดำเนินคดีกับอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจดาเรนวิลสันข้อหาละเมิดสิทธิพลเมืองหลังจากยิงนายไมเคิลบราวน์วัยรุ่นอเมริกันผิวสีวัย สิบแปด ปีเสียชีวิตโดยให้เหตุผลนะครับว่านายวิลสันทำไปเพื่อป้องกันตนเองซึ่งคำตัดสินนี้ ไม่เอาผิดนี้เป็นไปในทางเดียวกับคำตัดสินของคณะลูกขุนใหญ่ของศาลเขตเซนต์หลุยส์มิสซูรีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งในตอนนั้นตัดสินไม่สั่งฟ้องนายวิลสันเช่นเดียวกันตอนนั้นนายวิลสันได้ชี้แจงกับคณะลูกขุนใหญ่ว่าเขาจำเป็นต้องยิงบราวน์ที่ต้องสงสัยขโมยกล่องซิก้าจากร้านค้าเพื่อเป็นการป้องกันตนเองแต่ผู้เห็นเหตุการณ์กลับแย้งว่านายบราวน์ได้ชูมือขึ้นเหนือหัวพร้อมตะโกนว่าอย่ายิงเพื่อแสดงความจำนงจะถูกจับกุมโดยโดยดีแต่นายวิลสันก็ยังยิงนายบราวน์ด้วยปืนสั้นจนเสียชีวิตครับผลการตัดสินของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐล่าสุดก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ตามมานะครับโดยพ่อแม่ของบราวน์บอกว่ารู้สึกเสียใจและผิดหวังในคำตัดสินดังกล่าวเพราะหมายความว่าลูกชายของเขานั้นเสียชีวิตโดยไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ก่อนหน้านี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐมีคำตัดสินก่อนที่จะมีคำตัดสินหนึ่งวันนะครับสื่อมวลชนสหรัฐได้เผยแพร่รายงานพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเมืองเฟอร์กูสันจากการสัมภาษณ์ประชาชนนับร้อยคนและพิจารณาประกอบกับเอกสารราชการหลายพันหน้าพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเฟอร์กูสันมีพฤติกรรมเลือกปฏิบัติอันนี้จากการรายงานนะครับโดยกล่าวว่าร้อยละเก้าสิบสามของผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกุมในรอบสองปีที่ผ่านมาล้วนแต่เป็นคนผิวสีทำให้ชาวเมืองเกิดความไม่พอใจออกมารวมตัวประท้วงลามไปทั่วประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
ซึ่งก็ต้องถือว่าประเด็นเรื่องสีผิวนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวในสหรัฐค่ะ ช่วงนี้เราจะมาทบทวน ห้า อันดับข่าวประจำวันนี้กันค่ะ อันดับหนึ่งค่ะสหรัฐตัดสินไม่เอาผิดตำรวจในคดีเฟอร์กูสันค่ะ อันดับที่สองเอ่อมีการพบโดรนปริศนานะคะบินอยู่เหนือน่านฟ้ากรุงปารีสอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอันดับที่สาม อดีตผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ ยอมรับผิดนะคะในเรื่องของการเปิดเผยความลับทางทหารให้กับชู้รักค่ะ และอันดับที่สี่ จีนมีการเพิ่มงบประมาณทางการทหารนะคะมากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ และอันดับที่ห้า เหมืองถ่านหินยูเครนระเบิดส่งผลให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบ คนค่ะ
ครับมีการเปิดเผยตัวเลขแล้วก็ดัชนีหลายๆเรื่องออกมานะครับก่อนหน้านี้ผมมีการตามข้อมูลมีการระบุนะครับว่าประเทศที่ประเทศมุสลิมที่คนมุสลิมนิยมไปท่องเที่ยวมากที่สุดสามประเทศในโลกก็จะมีมาเลเซียตุรกีรวมไปถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในขณะที่กลุ่มประเทศที่พี่น้องมุสลิมนิยมไปเที่ยวแต่ว่าไม่ใช่ประเทศมุสลิมนั้นก็จะหมายถึงสิงคโปร์เป็นลำดับหนึ่งนะครับลำดับสองยังจำไม่ได้แต่ว่าลำดับสามนี้รวมถึงไทยอยู่ด้วยเราก็จะเห็นในช่วงที่หน้าร้อนของเขานะครับประเทศไทยก็จะเต็มไปด้วยสตรีแล้วก็บุรุษมุสลิมนั้นมาช้อปปิ้งอยู่เป็นจำนวนมากครับ
สำหรับข่าวเศรษฐกิจในวันนี้นะคะ สำนักข่าว บลูมเบิร์ก ค่ะมีการใช้ดัชนีเศรษฐกิจอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่เรียกว่าดัชนีความทุกข์ทางเศรษฐกิจค่ะซึ่งดัชนีนี้จะคำนวณจากภาวะเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการว่างงานค่ะซึ่งเป็นสองปัจจัยที่ทำให้ผู้คนอยู่ในภาวะเศรษฐกิจนั้นๆไม่มีความสุขนะคะซึ่ง สิบห้า ประเทศต่อไปนี้ก็เป็นประเทศที่มีดัชนีความทุกข์ทางเศรษฐกิจต่ำอย่างเห็นได้ชัดหรือว่าพูดอีกแง่หนึ่งนะคะก็คือเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่มีความสุขนั่นเองค่ะโดยประเทศไทยมีดัชนีดังกล่าวนะคะต่ำที่สุดค่ะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นประเทศที่มีความสุขทางเศรษฐกิจที่สูงที่สุดนั่นเองนะคะ
หรือแปลว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะซึ่งอัตราการว่างงานของไทยในตอนนี้นะคะต่ำกว่าปกติค่ะโดยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มจะเกิดภาวะเงินเฟ้อในไทยต่ำมากๆนะคะอย่างไรก็ตามไทยก็ยังคงจะต้องพัฒนาอีกพอสมควรค่ะเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนั่นเองอันดับต่อมานะคะก็คือสวิตเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งกลุ่มผู้บริโภคมีแนวโน้มนะคะกลุ่มผู้บริโภคในวัยทำงานมีแนวโน้มการว่างงานในปีนี้อยู่เพียงแค่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะในขณะที่ราคาผู้บริโภคก็คาดว่าจะตกลงไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะสำหรับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นประเทศร่ำรวยเป็นลำดับที่สี่ของโลกนะคะจากการประเมินของ ไอ เอ็ม เอฟ ค่ะ ลำดับต่อมาก็คือญี่ปุ่นนะคะที่ประสบกับภาวะเงินฝืดมานานร่วม ยี่สิบ ปี และเศรษฐกิจขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวนะคะคาดว่าปีนี้ภาวะเงินเฟ้อของญี่ปุ่นอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็คาดว่าอัตราการว่างงานอาจจะลดลงไปอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะทางจีนที่ทางการได้ออกมาออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นระยะระยะเนี่ยนะคะคาดว่าอัตราเงินเฟ้อและอัตราการว่างงานที่ค่อยๆลดลงจะทำให้จีนติดกลุ่มประเทศที่มีความสุขทางเศรษฐกิจมากที่สุดเป็นลำดับที่เจ็ดค่ะ อีกประเทศหนึ่งก็คือนอร์เวย์นะคะที่คาดว่าราคาผู้บริโภคในปีนี้จะเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราการว่างงานในปีนี้อาจจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็มีรายได้ประชากรต่อหัวเฉลี่ยนะคะถึง หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองล้านสองแสน บาทต่อคนต่อปีนะคะแล้วก็พี่ใหญ่อย่างสหรัฐนะคะแม้ว่าเศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวและ จี ดี พี ในปีนี้คาดว่าจะเป็นรองแค่นอร์เวย์และฮ่องกงเท่านั้นแต่ว่าอัตราการว่างงานที่คาดว่าจะยังเพิ่มขึ้นค่ะทำให้สหรัฐมีลำดับในกลุ่มประเทศที่มีความสุขทางเศรษฐกิจไม่ดีนักนะคะสำหรับประเทศอื่นๆที่มีความสุขทางเศรษฐกิจมากที่สุดประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ไต้หวันเดนมาร์กอังกฤษออสเตรียนิวซีแลนด์ไอร์แลนด์มาเลเซียและเยอรมนีค่ะส่วนประเทศที่มีความทุกข์ทางเศรษฐกิจมากที่สุดในในโลกนะคะห้าอันดับสุดท้ายก็คือกรีซยูเครนแอฟริกาใต้อาร์เจนตินาและเวเนซุเอลาค่ะซึ่งกรีซมีอัตราการว่างงานสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
กลับไปดูตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจในยูโรโซนนะครับก็ดูเหมือนว่ากลับมาดีขึ้นอีกครั้งนะครับติดต่อกันสี่เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมก็ถือได้ว่าเป็นสัญญาณเศรษฐกิจที่ดีในกลุ่มยูโรโซนครับ ยูโรสแตทหน่วยงานวิจัยของสหภาพยุโรปออกมารายงานนะครับว่ายอดค้าปลีกเมื่อเดือนมกราคมสูงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมและก็เพิ่มขึ้น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมในปีที่แล้วยอดดังกล่าวเป็นยอดขายที่เพิ่มมากที่สุดในหนึ่งเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ห้าหก และก็ทำให้ยอดขายรายปีของปีที่แล้วสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจัยที่ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นก็คือการจ่ายเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยยอดขายเชื้อเพลิง สำหรับยานยนต์เพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคม สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ยอดสินค้าที่ไม่ใช่อาหารเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตามยอดขายในแต่ละประเทศของยูโรโซนไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่ใกล้เคียงกันนะครับโดยในยอดขายเยอรมนีและโปรตุเกสเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่ายอดขายในฝรั่งเศสกลับเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทั้งนี้การใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นหัวใจสำคัญของการเติบโตเศรษฐกิจโดยก่อนหน้านี้มีความกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อในแถบยูโรโซนที่ต่ำลงจะส่งผลต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่คาดหวังให้ราคาสินค้าลดต่ำลงไปอีกจึงไม่ได้มีการใช้จ่ายในทันทีนะครับโดยราคาสินค้าในเดือนมกราคมลดลง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอย่างไรก็ตามราคาเชื้อเพลิงโลกที่ลดต่ำลงก็ทำให้มีผู้เก็บเงินเพียงพอที่จะจับจ่ายสินค้าและก็บริการอื่นๆมากขึ้นซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าราคาเชื้อเพลิงที่ลดลงค่าเงินยูโรที่แข็งขึ้นและนโยบาย คิว อี จากธนาคารกลาง อี ยู ก็จะทำให้เศรษฐกิจในแถบยูโรโซนนั้นเติบโตขึ้นราว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้รายงานอีกฉบับยังกล่าวว่าเศรษฐกิจยูโรนั้นในเดือนกุมภาพันธ์เติบโตขึ้นอัตราที่เร็วที่สุดในรอบ เจ็ด เดือนครับนอกจากนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ พี เอ็ม ไอ ของยูโรโซนในเดือนกุมภาพันธ์ยังเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สามเพิ่มขึ้น ห้าสิบสามจุดสาม จากเดิม ห้าสิบสองจุดหก ในเดือนมกราคมซึ่งตัวเลขที่สูงกว่า ห้าสิบ ก็จะชี้ถึงเศรษฐกิจที่ขยายตัวขึ้น ก็เป็นผลมาจากการส่งผลิตในโรงงานยูโรโซนนั้นการสั่งผลิตในโรงงานของยูโรโซนนั้นมีเพิ่มสูงขึ้นครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานพิเศษเรื่องของ เอฟ บี ไอ กันค่ะ